ตอนที่ 17 หิวน้ำจัง นายน้อยยูดา เกี่ยวอะไรกับฉัน นี่ไม่ใช่อีเวนต์ของฉันด้วยซ้ำ มันเป็นอีเวนต์ของคอเดเลีย แต่นายก็อยู่ที่นี่ด้วย ดังนั้นจงแบ่งปันความอับอายของฉันไปด้วยเลยย่า พูดไร้สาระอะไรเนี่ย อีกอย่างฉันก็ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วย เฮ้ย ตอนฉันบอกนายว่า ฉันจัดกระเป๋ากับชุดเรียบร้อยแล้วน่ะ นายคงไม่คิดว่าฉันจะเตรียมสิ่งนี้มาให้ด้วยสินะ ดูนี่สิ มันเป็นดีไซน์แบบเดียวกับไอเทมที่ต้องเสียเงินซื้อในเกมเลยนะ กางเกงว่ายน้ำสุดพิเศษสำหรับท่านยูดะเท่านั้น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  ใจเย็นๆก่อนนะ เยลโล่เทมเพส เดี๋ยวฉันจะไปหลบในพงหญ้าสูงๆตรงนั้นแทนแล้วกัน ฉันสัญญา ฉันจะไม่ออกมาเด็ดขาด อะไรยะ ฉันอุตส่าห์อดทนบุกป่าฝ่าดงไปกับนายเพื่อสร้อยคอแห่งตะวันเลยนะ ตอนนี้ถึงตานายแล้ว ก็ตอนนั้นต้องมีเธอช่วยนี่ แต่ตอนนี้เธอไม่ต้องการฉันหรอก ใครบอกฉันไม่ต้องการนายยะ นี่มันน่าอายมากเลย ทั้งที่พวกเราก็อยู่ด้วยกันทั้งคู่ แต่ฉันต้องมาโชว์เนื้อหนังบางสาอยู่คนเดียว ก็ได้ เย้ ฉันใส่ก็ได้ ส่งมาสิ ฮีฮีดีเลย นายก็ควรจะพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ ฮ่าฮ่า ส่วนขนาดก็ พวกเราสูงพอๆกัน ดังนั้นก็น่าจะใส่ได้นะ เฮ้อทำไมปากนายถึงกลายเป็นสีน้ำเงินแบบนั้นล่ะ หือ เหมือนฉันจะแอบหนาวนิดๆนะ อุณหภูมิร่างกายของฉันมักจะต่ำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะโรคก้าวเส้นลมปราณอุดตันน่ะดังนั้นฉันก็เลยไม่ทันสังเกต นายหนาวมากเลยหรอ พอเธอทักแล้วก็นะ หนาวเหมือนกันแฮะ รีบทำให้เสร็จแล้วรีบกลับกันเถอะ ส่งมาให้ฉันสิ ฉันจะได้รีบ อะไรอีก ช่างเหอะ ไม่ต้องใส่แล้ว เอาเป็นอะไรอีกล่ะ ฉันไม่อยากให้นายเป็นหวัด นายยิ่งร่างกายไม่แข็งแรงอยู่ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ไม่ต้องสนเรื่องที่ฉันอายบ้าบออะไรแล้ว โอ๊ย จะเอามาทำไมก็ไม่รู้ ใครจะไปคิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ แล้วใหญ่บ้าคอเดเลียคิดยังไงถึงมาอาบน้ำทั้งที่หนาวจะตายอยู่แล้วกันยา ก็ในเมื่อเนื้อตัวไม่ได้สกปรกจนเหมือนหมูอ้วนไปคลุกปลักโคลนเล่นมา เธอจะอดทนอีกหน่อยไม่ได้หรือยังไง เธออาจจะปากไม่ค่อยดี แต่เธอก็ใส่ใจคนอื่นอยู่นะ ฉันคงไม่ใช่คนเดียวที่จะเป็นหวัดหรอก รีบทำให้เสร็จๆกันเถอะ โอ๊ย โรเจอร์ เสร็จหรือยัง เดี๋ยว ฉันจะฆ่านายแน่ ถ้านายหันมาตอนนี้ ยังไงเธอก็สวมชุดว่ายน้ำด้วยไม่ใช่หรอ เออ ก็ได้ เออ หันมาได้แล้ว เสร็จแล้วใช่ป่ะ เอาละก็อย่างที่พวกเรา วางแผน ฉันก็รู้แหละว่าเธอน่ารัก แต่พอได้เห็นเธอแบบนี้แล้ว อะไร นายจ้องอะไร เปล่า เยลโล่เทมเพสน่ารักจัง แต่พออ้าปากพูดเท่านั้นแหละ ฉันจะลงน้ำแล้ว ไปซ่อนตัวดีๆล่ะ โรเจอร์ อย่ามาล้อเลียนฉันนะ มันโคตรหนาวเลย คุณพระช่วยกล้วยทอด ทำไมหล่อนถึงมาอาบน้ำกลางฤดูหนาวแบบนี้กันยา เป็นบ้าไปแล้วหรอ เริ่มร้องเพลงได้แล้ว ไม่งั้นเราทั้งคู่ได้แข็งตายแน่ โรเจอร์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คอเดเลียเขาร้องเพลงอะไรในอีเวนต์นี้ล่ะ มันเป็นเพลงในความทรงจำของคอเดเลีย ดังนั้นฉันก็ควรจะรู้จักเพลงนั้นด้วยสิ น่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับดวงดาวนะ เพลงที่เกี่ยวกับดาวหรอ ดาว สวยแล้ว ฉันจำเพลงที่ต้องร้องในอีเวนต์ไม่ได้ อ้างอิงจากเรื่อง คิมซองโม แดเทล ดวงดาวน้อยกราบพริบวิบวาว อยากรู้จังเธอคือสิ่งใด เดี๋ยว ขอเวลานอก เธอทำอะไรของเธอ เธอต้องร้องเพลงในเกมเซ่หยุด อย่ามาเรื่องมากนะ ก็แล้วจะให้ฉันทำยังไงในเมื่อฉันจำเนื้อเพลงไม่ได้ มันก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับดาวเหมือนกันละน่าดังนั้น ฉันมั่นใจว่ามันร้องแทนกันได้ อีกอย่างนี่มันไม่ใช่ในเกมนะ ไม่มีการขอเวลานอกในชีวิตจริงหรอก แต่เธอบอกเองก่อนหน้านี้ไม่ใช่หรอ เธอจะทำให้เสร็จสมบูรณ์สุดยอด perfect ไปเลยนะ หายนะ แต่มันก็ยังเป็นเพลงเกี่ยวกับดาวแล้วนะ เพลงอาจจะต่างกัน แต่คนร้องก็เป็นคนเดียวกัน มันอาจจะไม่ได้ฟังดูลึกลับ แต่บางที มันก็อาจจะพอกล้อมแกล้มได้ เพราะเธอก็น่ารักดี หือ เดี๋ยวนะ น่ารักหรอ ฮ่า มาแล้ว เหนือพื้นโลกที่สูงขึ้นไป ดังเพชรพราวบนฟากฟ้าไกล ดาวดวงน้อยกระพริบวิบวาว เฮ้ย เธอน่ารักจังเลย ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะ เธอร้องเพลงต่อเธอ ใช่ใช่ร้องให้จบเถอะนะ แต่ว่าทำไมเธอถึงอาบน้ำทั้งที่นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ล่ะ จะสะอาดหรอ ใครจะสนกันล่ะ เธอน่ารักออก แฟรี่ เผ่าพันธุ์ที่บินได้อย่างอิสระ พวกเขาปรากฏตัวในอีเวนต์พิเศษเฉพาะของคอเดเลียเท่านั้น พวกเขามาแล้ว